ราคาเสมอครับช่วงนี้ก็เบาๆกันไปครับค่อยๆเลาะค่อยๆเคาะค่อยๆเล็มโมฮ็อคก็ดูว่าจะมาใหญ่ใช้ได้เลยสำหรับไฟนี้ครับ ฝ่ายแดงสองฝั่งของ เอฟ เอ กรุ๊ปครับ เป็นทางโมฮ็อคเงาะบางกะปิ ตอนนี้เบียดตีครับได้เสียงเฮเลยครับ เรทแรกราคาเสมอเงินนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็มีแดงเจ็ดสี่บ้างแดงสิบเอ็ดแปดบ้างนะครับตอนนี้คือยกที่สามครับ ราคาเปิดมาต้นๆเสมอแดงครับ เสมอแดงแดงเจ็ดสี่ตอนนี้อยู่แดงเจ็ดสี่ดูเก่าใช้ได้ครับหลักเหลี่ยมวงในอยู่ที่สองฝั่งโขงหรือเปล่าตอนนี้ โมฮ็อคเองก็ต้องขยันแล้วครับ มาดูว่าจะขยันตีได้มากนักสักแค่ไหนครับแข้งขวาศอกขวาครับ แข้งขวาของสองฝั่งโขงกับศอกขวาของโมฮ็อคจะถึงก่อนกันครับอะไรจะถึงก่อนกัน โมฮ็อคดูมาใหญ่มาหนาครับไฟนี้ โมฮ็อคเดินเตะซ้ายครับ สองของเตะไม่โดนอ้าว โมฮ็อคจับวงในสองผมตีขวาก่อนตีขวาคืนกับโมฮ็อค ตีซ้ายครับเด้งตีสวยงามครับดูมาแข็งแรงครับสำหรับไฟนี้โมฮ็อคเงาะบางกะปิตีขวาไป ราคา ข้ามนะครับอยู่เงินห้าสี่ครับ ตีครับนี่ครับเคาะไปครับ ดูข่มได้ครับดูแข็งแรงครับดูครับโอ้โหยิงต่อยยิงตัวใหญ่โมฮ็อคศอกขวาอีกหนึ่งทีศอกซ้ายศอกขวาโดนครับเอาละครับโอ้ยศอกขวาครับ หนักๆครับแล้วก็เบียดตีไปเรื่อยครับ ทั้งตีทั้งฟันครับถือว่าได้ทั้งวงนอกได้ทั้งวงในเลยนะช่วงนี้สองฝั่งของเองยังไม่มีเกมใดๆที่ดูจะเหนือกว่าแล้วครับตอนนี้ดูเสียเปรียบแล้วครับ โอ้ยโมฮ็อคมามั่นใจเหลือเกินครับไฟนี้ศอกขวาดูสิครับ แล้วก็ศอกซ้ายครับพยายามงัดไปโอ้โหเอาแล้วครับโมฮ็อคเบียดเบียดเบียดยังไม่ตีครับขอพักก่อน สองฝั่งของก็จิ้มไปเรื่อยเหมือนกันครับนี่ครับมีจิ้มขวาโมฮ็อค ก็ดูเหมือนจะได้ชุดใหญ่แล้วก็จะเพลาๆลงครับปลายยก ราคาโมฮ็อคต่อสองหนึ่งครับศอกขวาครับ ถีบมาครับดูมาแข็งแรงโอ้โหโดนเข่าครับ โดนเข่าไปยังจังเหมือนกันครับโมฮ็อคครับเข้ามามั่วๆก็ไม่ได้ครับยังไว้ใจไม่ได้นะชั่วโมงนี้ตีซ้ายครับเหน็บๆไป ดึงดึงเสียบขวาไปเสียบขวาคืนขวาแล้วคาสวยครับดอกสุดท้ายครับโมฮ็อคสองหนึ่งมีศอกขวาสำคัญคือลูกศอกดูว่าโมฮ็อคจะเอามาเป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกันครับนี่ครับ การไล่โคงไล่แขนแล้วมีศอกเอ้าโดนครับ โอ้โห โอมาสวยงามครับแบบนี้ น้ำเงินสามหนึ่งเลยครับอยู่น้ำเงินสามหนึ่งครับ โอ้โหแกมั่นใจเหลือเกินครับมาไฟนี้ครับสองฝั่งของเองก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับทำได้เหมือนกันครับเดี๋ยวตามกันต่อครับ โอ้ยสามหนึ่งครับพลิกครับ
ที่สี่ครับคู่รองศึกมวยไทยพลังใหม่ครับแดงสอฝั่งโขงน้ำเงินโมฮ็อคครับ
ตามต่อยกสี่ครับมาครับ เอามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับคลิปนี้
ยกที่สี่กันต่อครับ
อยู่ที่โมฮ็อคแล้วครับตอนนี้เรทราคา สี่หนึ่ง ครับ จะขยับต่อแพงไปเรื่อยๆสองฝั่งโขงต้องใช้ยกนี้เท่านั้นไม่งั้นไม่ทันแล้วครับยกสามเมื่อกี้ดูเสียเปรียบนิดๆครับจะบอกว่านิดก็ไม่ได้นะผมว่าดูเสียเปรียบอาวุธพอสมควรเลยแล้วยกนี้โมฮ็อคมาคุมแล้วครับ มาคุมแข็งแข็งครับโมฮ็อค โอ้ยมีศอกเสริมครับนี่คือตัวดีเลยอาวุธดีๆอาวุธเด่นเน้นคุณธรรมครับไม่แลบลิ้นแล้วครับไฟนี้ไม่แลบลิ้นแล้วมาครับขยันตีอย่างเดียวครับ ตายเข้ามาจับตี โมฮ็อคทีเด็ดเก้าเก้าครับมาเป็นโมฮ็อคเงาะบางกะปิครับตอนนี้ซ้อมสอสมหมายเต็มตัวครับก่อนหน้านี้นี่ไปฝากซ้อมที่ พี เค ขยับมาแล้วตี ตีมาก็ตีคืนครับ ตีไปครับเบียดชิดชิด ยังไม่ได้ มาครับมีศอกนะครับจังหวะนี้เลยที่สองฝั่งโขงดูกล้ากล้ากลัวกลัวครับเข้ามาก็กลัวเจอศอกของโมฮ็อคแล้วโมฮ็อคกับตีได้ด้วยครับไฟนี้ ต่างชาตินี้เริ่มจะเกาหัวแล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับอากาศมันชื้นหรือเปล่านะครับหรือว่าทำอะไรกันงง ตีมา โอ้ได้แข็งแรงได้ใหญ่ด้วยโมฮ็อคไฟนี้ ดูแล้วน่าจะมีปัญหาครับเพราะว่าสองฝั่งโขงเองไม่ได้มีการแก้เกมอะไรแต่อย่างใดครับ เร่งก็เร่งไม่เร็วพอครับแกเหมือนจะพยายามเดินเบียดติดๆแล้วแต่ว่าคิดตังค์ไม่ได้ครับมันยังช้าอยู่ งานโมฮ็อคนี่มั่นใจเกินร้อยครับ ตีมาครับ ตามมาเสียบครับโอ้โหดูครับ ตีครับพยายามเด้งตีคืนครับพยายามเอาคืนเหมือนกันแต่ว่าน่าจะตามไม่ทันแล้วครับมั้งเฮีย ตามไม่ทันแล้วครับเฮีย นี่ครับ ขอหน่อยครับขอลูกหนักๆหน่อยสองฝั่งโขงตีเอ้า ตีเอาต้องตีให้เขายุบครับ ถ้าไม่มีลำหักต้องตีให้ยุบครับ ยุบไหมตีครับโมฮ็อคตีคืน โอ้โหแล้วก็มีขวางครับ แบบนี้ ก็ต่อแพงครับ โอ้ดูดิครับดักเข่าขวาครับดักหนักครับ แล้วสองฝั่งโขงนี่ดูเหมือนจะยุบไปครับ สับสับทีมาเตะมาศอกมาครับนี่ครับแกฟันศอกกวนเอาไว้ครับ มาครับมีศอกครับ อย่านะอย่าแลบลิ้นนะ อ่าต่อแพงครับ จับได้ศอกนะครับ แต่ก็ถอยเล่นวงนอกแล้วครับเตะซ้ายครับสองฝั่งโขงนี่ดูยุบดูหมดไปเหมือนกัน แต่ครับโอ้โห จุก ดีกว่าทั้งนอกทั้งในครับ อ่ะสองฝั่งโขงยังไล่อยู่นะ
หมดยกที่สี่ ตามกันต่อครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่รองศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ แดงสองฝั่งโขงเอฟเอกรุ๊ปน้ำเงินโมฮ็อคเงาะบางกะปิครับตามเกมยกที่ห้ากันต่อครับยกสุดท้ายครับ
ต้องนับอย่างเดียวครับ ถ้านับนี่ได้เสมอนะครับ ถ้าน็อกก็ชนะไปครับมีแค่เสมอ กับชนะน็อกครับได้สองอย่างครับต้องหนักจริงแต่ว่าถ้าได้แค่ชนะยกนี้ยังไงก็ไม่พอ ดูแล้วว่าสามสี่แพ้ชัดเจนแล้วก็โมฮ็อคโชว์หลบแบบดิจิตอลครับ มั่นใจเหลือเกินครับร่างกายดีมาแล้วครับไฟนี้ ดิจิตอลเลยนะต้นยกนี่ครับหมัดขวามาก็ยังไม่โดน ทีมข้างล่างบอกกอดเอาไว้เออกอดเอาไว้ดิอย่าไปถอยหมุนโชว์ทำไมมันโดนมาแล้วก็วุ่นเลยนะ ร้อยละบาทเลยนะโมฮอค
การชูมือแล้ว
<laughs> ดูสีหน้าก็ยังไม่ไว้วางใจครับ ยังไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่ครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเออ ก็ยังหลุนได้หมัดขวาโอ้มีเตะปลิวครับ ยังไม่ยอมครับเป็นสัญญาณที่ดีของสองฝั่งโขง
ข้ามสามนาที
มาครับเล็งแล้วครับเล็งแล้วยับมาครับซ้ายออกขวา
ยกนะ
โอ้ยนะครับได้ครับได้ต่อยไปแล้วครับ ร้อยละบาทร้อยละบาท ยกนี้ครับอย่างที่บอกครับ
ยกที่ห้านะยกที่ห้านะ
ไม่ได้แซวกันนะ
รายการไปใหม่แดง
เอายอมไหมไม่เอาไป ยักดอกนั่นน่ะ พี่ใส่กกหูไป
ขอชูมือแล้ว
เหมือนจะยอมครับเหมือนจะแผ่วลงเหมือนกันครับเดี๋ยวลองอีกสักชุดหนึ่งครับ ต้องแบบไล่หนักจริงๆครับแต่ว่าหมดด้วยนะเพราะว่าแกไปยุบครับ เข่าก็โดนแข้งก็โดนครับ ก็ถือเป็นหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามครับคลิปนี้โมฮอคชนะครับโมฮอคชนะครับ
เล่นน้ำโมนะ
ก็หมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวเรากรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการครับ
นี่แลบลิ้นได้แล้ว แลบลิ้นได้แล้วแลบลิ้น
กรรมการรวบรวมคะแนนครับ เก็บคะแนนใบสุดท้ายครับแล้วก็หันทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นโมฮ็อคฮอกบางกะปิครับเอาชนะคะแนนเจ้า สองฝั่งโขงครับ เอฟ เอ กรุ๊ปครับคู่รองศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ